และเดี๋ยวนี้นะคะ การออมทองคำนั้นก็สะดวกแล้วก็ปลอดภัยมากค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปร้านทอง เราก็สามารถออมทองได้ง่าย ๆ ผ่านออนไลน์นะคะ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ ยกตัวอย่างเช่นแอป Go Now จากฮั่วเซ่งเฮง เราสามารถออมทองคำแท่ง 96.5%เริ่มต้นที่ 1,000 บาท YLG ออนไลน์ออมทองคำแท่งแบบ Real Time ทั้ง 99.99%และ 96.5%เริ่มต้นรายวันที่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ และรายเดือนที่ 1,000 บาท และ Osiris ค่ะ ออมทองคำรายเดือนแบบเฉลี่ยซื้อทองคำให้ทุกวัน เริ่มต้น 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ แอป Go Invest จาก GCap Gold ออมทองคำรายเดือนเริ่มต้นที่ 500 บาท และสุดท้ายค่ะ แอปแม่ทองสุก MTS Gold ออมทองคำแบบรายวันความปลอดภัยสูงด้วยระบบบล็อกเชน เริ่มต้นที่ 100 บาท นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมกำหนดระยะเวลาแล้วก็เป้าหมายการออมของเราให้ชัดเจนค่ะ ว่าจะออมในจำนวนกี่บาท และจะออมระยะเวลาต่อเนื่องนานเท่าไหร่นะคะ เพื่อจุดประสงค์อะไร เพราะว่าการออมทองเนี่ยไม่ใช่แค่การลงทุนค่ะ แต่มันคือการสร้างวินัยทางการเงิน แล้วก็วางแผนอนาคตให้อย่างมีประสิทธิภาพ